สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียน อนุบาลโรงเรียนทับแก้วครับ เป็นไงบ้างครับลูกๆครับ ช่วงนี้อยู่กับบ้านนะครับ วันนี้นะครับครูหลังจะมี การออกกำลังกาย แบบสมรรถภาพทางกายนะครับวิ่งประสาทสัมผัส เหมือนเดิมครับนักเรียนครับอยู่บ้านนะครับ นอนพักผ่อนให้เพียงพอไม่ต่ำกว่า แปดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับ ดื่มน้ำวันละ เจ็ดถึงแปด แก้วนะครับ ทำจิตใจให้เบิกบานนะครับทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ นี่คือการรักษาสภาพทางกายนะครับ ทำแต่สิ่งที่ดีและมีประโยชน์ วันนี้ครับ ครูหลังจะมี แบบออกกำลังกายนะครับทดสอบสภาพทางกายโดยทำได้ที่บ้านแบบง่ายๆนะครับ เรียกว่าวิ่งประสาทสัมผัสครับ ครูหลังจะใช้ทุ่นแต่ละสีไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ส้มเหลืองขาวน้ำเงินไม่เหมือนกันแต่ถ้านักเรียนอยู่บ้าน นักเรียนไม่มีทุ่นไม่มีกลวย ใช้เป็น กระป๋องสีหรือเป็นลูกบอลสีก็ได้นะครับ เราจะเริ่มกันเลยนะครับ อ้อ ลืมบอกไปครับ ผู้ปกครองนะครับมีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยก็จะดีมากเลยคอยบอกให้ลูกๆว่าให้วิ่งไปที่สีไหนนะครับ นะครับเดี๋ยวครูยาจะบอกนะครับเป็นตัวอย่างนะครับ
สีขาว
แตะครับวิ่งกลับมาครับ
สีฟ้าค่ะ
วิ่งกลับมาครับ
สีส้มค่ะ
วิ่งกลับมาครับ
สีเหลืองค่ะ
วิ่งกลับไปครับ
สีขาวค่ะ
ต้องทำให้เร็วครับ
สีฟ้าค่ะ สีเหลืองค่ะ
ต้องทำให้เร็วครับ
สีส้มค่ะ
โอเคครับ อ่านะครับ นี่เป็นการวิ่งทดสอบ การตื่นตัวของประสาทนะครับประสาทสัมผัสนะครับ ว่าผู้ปกครองพูดมาเราจะวิ่งไปที่สีไหนนะครับทำให้รวดเร็วว่องไวครับ อ๋ออย่าลืมครับก่อนจากกันนะครับ สวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้าน และล้างมือบ่อยๆสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ